ค่ะตอนนี้อยู่ที่เมืองดาลัดอยู่นะคะกำลังจะพาไปขึ้นกระเช้าเพื่อชมเมืองดาลัดนะคะตอนนี้อากาศเย็นสบายสบายมากนะคะอยู่ที่เมืองดาลัดไปกันเลยค่ะไปชมเมืองดาลัดด้วยกันนั่งกระเช้าด้วยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น วิวสวยงามนะคะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามแห่งหนึ่งของเมืองดาลัดค่ะกำลังจะพาท่านไปขึ้นกระเช้านะคะ บาย อันนี้ก็เป็นสินค้าพื้นเมืองของชาวเมืองดาลัดนะคะ จะเป็นของฝากแล้วก็ส่วนมากดาลัดก็จะมีชื่อเสียงทางด้าน ไวน์นะคะแล้วก็ขนมของฝาก เยอะแยะค่ะตามนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามแห่งหนึ่งถ้าใครมาเที่ยวเมืองดาลัดต้องมาที่นี่นะคะเขาก็จะมีกระเช้าบริการให้นักท่องเที่ยวได้ ขึ้นกระเช้าแล้วก็ชม เมืองดาลัดนะคะที่ท่านได้เห็นอยู่รอบๆตรงนี้ก็คือเมืองดาลัดตอนใต้ของเวียดนามนะคะไปดูรอบๆกันค่ะ
นี่นะคะทีมของเรากำลังจะขึ้นกระเช้าเพื่อไปชมบรรยากาศ เดี๋ยวรอดูนะคะว่า จะสวยงามแค่ไหน
สวยงามขนาดไหนไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่นั่งกระเช้าชมเมืองดาลัดนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาท่านไปดูวัดจุกหล่มนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ชาวเวียดนาม ให้ความเคารพนับถือกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกดาตลานะคะ อยู่ที่เมืองดาลัดอยู่นะคะ ก็ที่นี่ถึงแม้ว่าจะมีแดดนะคะ แต่ว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนแต่อย่างใดนะคะ อากาศเย็นสบายมากนะคะ ที่มาช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำตกนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆกันว่าจะสวยงามขนาดไหนไปกันเลยค่ะ